แน่ในมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วหลงไหลอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักล้อเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป
ครับสวัสดีครับ
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันครั้งก่อน
วันนี้นะครับ มาเล่นบาคาร่านะครับ
เอาไว้ก่อน
วันนี้มาก็ด้วยทุน สามร้อย บาทนะครับ ทุนน้อยๆนะครับ เรามาดูกันนะครับ จะได้หรือจะเสียนะครับ วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ หกร้อย บาทนะครับ ทุน สามร้อย นะครับ ผมได้เพิ่มมาอีก สามร้อย นะครับ ก็เป็น หกร้อย บาทนะครับ ผมเลิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียวเลี้ยวลบได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
จริงเคยแม่มาข้อแต่ได้รับบังล้อเดี๋ยวพอไปยิงพี่เบ้ายังโสดยังซิ่งอาจจะดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอายเที่ยวคุยชัดเป็นว่าชัดลายให้เธออธิบายผมจะได้ชัดเจนนะสาวเออ
ไม้แรกนะครับ ผมใส่ไป สองร้อย เลยนะครับ
เลิกคุยทั้ง
จะมาดูกันครับ ได้หรือไม่นะครับ
ผมคนเดียวนะจริงไหม เธอจะไม่ไล่กับใครจะยกให้ผมไม่สนใจจะมีผมเท่านั้น จะเอาผมแค่คนเดียวไม่ทำให้เสียวแล้วเลี้ยวก็ลบแน่นอน
ทุนสามร้อย นะครับ
จะบอกว่ารักบางอ่อนจะบอกวันนี้ก่อนนอนนี่เธอไม่ใจได้เลย
ครับ ไม้แรกเราได้นะครับ
จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียวแล้วเลี้ยวลบได้ไหม เพราะรักเธอจน
ห้องนี้น่าสวยนะครับ
มอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอ
มันเคอร์มาบ่อยนะครับ
ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
บังเกอร์อีกไหมครับ โอเคครับ รอสามแต้มนะครับ โอเคครับ เราได้ครับ ไม้นี้นะครับ เราได้เพิ่มมาเก้าสิบกว่าบาทนะครับ
อยู่ได้อยู่บางใดน้องไม่คนใจเจ้าเป็นคนไกลสิไม่ใจได้บ่คนหน้าตาบ่หล่อคืออาย
อืมไม้นี้นะครับ ผมว่าน่าจะ banker นะครับ ลง banker ห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมได้ไม้นี้ผมเลิกนะครับ พอเป้าผมหกร้อยบาทนะครับ ผมตั้งเป้าสามร้อยบาทนะครับ ผมได้กำไรสามร้อยบาทผมเลิกนะครับ โอเคครับ เรา บอดนะครับ เขามาเจ็ดแต้มนะครับ โอ้เราแปดแต้มครับชนะหนึ่งแต้มครับโอเคครับเรา หกร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทผมได้มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ผมเลิกนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ผมตั้งเป้านะครับเมื่อเราได้เป้าแล้วนะครับ เราควรเลิกนะครับ ตั้งเป้าน้อยๆเราก็ควรเลิกนะครับเป้าสามร้อยบาทเราควรเลิกนะครับ เป้าหนึ่งพันบาทเราก็ควรเลิกนะครับ วันนี้ผมเล่นมาทั้งวันเลยนะครับผมเอาแค่นี้พอนะครับว่ารอบนี้นะครับ